ใครกำลังจะเดินทางไกลหรือจะไปเที่ยวช่วงสงกรานต์วันหยุดยาวนะครับ เรามาเช็คความพร้อมของรถยนต์ของเรากันนะว่าควรเช็คอะไรเบื้องต้นนะครับ ว่ารถของเราพร้อมหรือไม่พร้อมสำหรับการเดินทางไกลนะครับผมวันนี้โปรรถบ้านมีวิธีมาแนะนำครับผม เช็คไฟหน้านะครับ ไฟหน้าต้องส่องสว่าง เราสามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ แล้วก็ไม่ควรจะสูงรบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ อย่างเช่นเราขับรถสวนทางกันอย่างเงี้ยถ้ารถเราไฟสูงเกินไปหรือว่าไปเปิดไฟสูงค้างไว้อย่างเงี้ยมันอาจจะรบกวนรถที่สวนเลนมาได้มันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ควรเปิดไฟสูงทิ้งไว้ หรือว่าไฟเราก็ไม่ควรสูงเกินไปนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเบรกไฟตัดหมอกต้องตรวจเช็คให้ครบนะครับสองเราจะมาดูเรื่องของยางยางไม่ควรเกินห้าปีนะครับผมหรือมีข้อแม้คือดูดอกยางนะครับ อย่างบางคันน่ะรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับรถจอดก็จะใช้ต่อเมื่อวิ่งทางไกลใช่ไหมครับเรามาดูดอกยางอีกทีหนึ่งถ้าดอกยางอันนี้จะเป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆเสนอยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ ผมจะดูดอกยางดูจากสะพานยางเป็นหลักถ้าดอกยางและสะพานยางยังไม่สึกมากนะครับขับแล้วไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารนะครับถ้าเกิดยางมันแข็งหรือว่ายางมันสึกเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยครับว่ายางมันแข็งแล้วก็เสียงของเขาอ่ะมันจะมีเสียงแปลกๆเข้ามาในห้องเครื่องอ่ะเราจะทราบเลยแต่ถ้าเกิดว่าด้วยดอกยางสภาพแบบนี้นะครับมันยังปกติอยู่ถือว่ายังใช้ได้นะครับผมเพราะบางคนอาจจะคิดว่าห้าปีเปลี่ยนหกปีเปลี่ยนก็ได้นะครับผมเพราะว่ายางบางยี่ห้อมันความสึกทนมันไม่เท่ากันนะครับปียางมันก็เป็นส่วนประกอบนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือดูเรื่องของสภาพหน้ายางเป็นหลักนะฮะว่าดอกยางยังใช้ได้ไหมเบรกนะครับก็ถ้าเกิดเราขับแล้วรู้สึกว่าเบรกมันลึกหรือมันตื้นไปนะครับมันสามารถไปให้ร้านตั้งได้นะครับตั้งเบรกให้มันอ่าแตะนิดเดียวอยู่หรือว่าเราชอบเบรกให้มันลึกหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาเบรกเนี่ยต้องให้เรารู้สึกว่าเราขับแบบนี้แล้วเรามั่นใจนะครับถ้าเกิดเราใช้เบรกปุ๊บแล้วเหยียบใช่ไหมครับมันรู้สึกเอ๊ะมันผิดปกติว่าเบรกเราไม่ค่อยอยู่ควรจะเช็คผ้าเบรกนะครับหรือว่ามาดูน้ำมันเบรกก่อนว่าพวกตามปั๊มต่างๆเนี่ยโอเคไหมถ้าน้ำมันเบรกอยู่ครบอ่าแสดงว่าก็ต้องมาดูที่จานเบรกอยู่ที่ผ้าเบรกแล้วว่าผ้าเบรกอาจจะสึกอาจจะหมดนะเพราะว่าผ้าเบรกมันเป็นพวกของสึกหรอใช้งานใช่ไหมโอกาสสึกโอกาสที่มันจะเสียหรือว่ามันจะหมดอ่ะมันมีโอกาสเสียง่ายมากนะครับผมเราก็ควรเปลี่ยนนะครับพวกนี้มันเป็นของสึกหรอทั่วไปที่เราใช้แล้วก็ควรจะต้องดูแลมันนั้นต่อไปนะครับผมน้ำมันเครื่องดูว่าน้ำมันเครื่องดำหรือน้ำมันเครื่องขาดไหมครับดูอย่างนี้ อย่างแรกเลย อ่า เอาทิชชู่มานะครับผม รูดไปก่อนหนึ่งที รูดให้ก้านมันใสแบบนี้เลยนะฮะ อ่า อันนี้คือจะไม่มีน้ำมันเครื่องติดมาแล้วนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องเต็มปกติมันต้องเต็มสองขีดนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องต้องไม่ดำ อ่ะ นี่ดูนะครับ จุ่มลงไปนะครับ ก็ขึ้นมา อ่ะ เห็นความแตกต่างไหมครับ น้ำมันเครื่องจะขึ้นมาสองขีดพอดี นี่ แล้วน้ำมันเครื่องของเขาดูนะ ดูสี อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยว่า น้ำมันเครื่องยังใสอยู่นะครับขับได้อีกวันหกถึงเจ็ดพันโลสบายๆเลยนะถ้ามันดำมันจะแบบเป็นน้ำตาลไหม้น้ำตาลเข้มหรือหรือดำไปเลยนะครับนี่คือปกตินะครับถือว่ายังใช้ได้ แล้วก็ต่อไปมาดูเรื่องของเรื่องระบบความร้อนนะครับ หม้อน้ำนะครับบางยี่ห้อ กระปุกหม้อน้ำจะดูง่ายมากเพราะว่ากระปุกหม้อน้ำเขาจะเป็นกระปุกใสใช่ไหมมันจะมีเกวัดว่าน้ำหม้อน้ำขาดไหมหรือว่าอยู่ในระดับไหนอย่าเปิดหม้อน้ำตอนที่มันร้อนนะครับมันจะฟู่เลยนะครับให้รถมันเย็นลงเราก็เปิดเช็คอย่าเติมน้ำหม้อน้ำเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดน้ำในหม้อน้ำเนี่ยมันร้อนใช่ไหมครับมันอาจจะมีการ ระเหยแล้วก็พุ่งออกมาได้นะครับอย่าเติมเยอะเกินไปไม่ดีครับผมแล้วก็อันนี้จะจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับกระปุกน้ำมันเบรกก็คือดูตรงนี้ครับอย่าต่ำกว่าข้อ นะครับเห็นไหมมันจะมี ตรงนี้ใต้ลงไปเนี่ย มันจะเป็นขั้นต่ำเขา น้ำมันเบรกเนี่ยดูง่ายเลยนะครับเปิดมาได้เลย นี่คือจะเป็นช่องใส่ของเขานะครับ อย่าให้น้ำมันเบรกต่ำกว่าเกณฑ์นะครับน้ำมันเบรกก็ไม่ควรดำนะครับไม่ควรดำเลยก็ควรเป็นสีแบบนี้นะฮะ น้ำฉีดกระจกนี่ก็สำคัญนะครับบางคนอาจจะมองข้าม นะครับน้ำฉีดกระจกก็ควรเติมให้เต็มไว้นะครับผมก็ดีนะครับเวลาเราฉีดกระจกเนี่ย เจอพวกแมลงอะไรที่มันติดขอบกระจกเราก็จะได้ฉีดแล้วก็ปัดความสะอาดได้นะครับผม อ่า สมมติเราขับไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเทศกาลไหนถ้ามันเจอฝนนะครับ ดูนี่ด้วย ดูใบปัดน้ำฝนนะครับ ยาง ยางของเขานะครับเราต้องดูครับว่ายางมันแข็งหรือยังถ้ายางมันยังนิ่มอย่างเงี้ยปกติอย่างเงี้ยแสดงว่าอ่ายังใช้ได้อีกนานเลยนะครับ มันจะมียางที่เป็นซิลิโคนกับยางที่เป็นแบบเป็นยางเลยนะฮะถ้ามันแข็งควรเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันมันจะปัดไม่สะอาดแล้วถ้าเกิดมันแข็งมากๆเนี่ยมันโอกาสทำให้กระจกเป็นรอยนะครับมันก็มีนะฮะก็ควรที่จะเปลี่ยนถ้าเกิดในกรณีมันสึกหรือมันเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับผ้าเบรกต่างๆน้ำมันเบรกกระปุกน้ำต่างๆกระปุกน้ำหม้อน้ำนะครับดูแลให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเดินทางไกลนะครับผมสำหรับช่วงสงกรานต์นะครับใครที่เดินทางไกลนะโปรบ้านก็ขอให้เพื่อนๆของเรานะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขับรถอย่างมีสตินะครับไม่เมาก็ขับนะฮะแล้วก็ระมัดระวังเดินทางครับเพราะต่างคนก็คือเดินทางไกลกันเนาะก็ เพื่อนร่วมทางของเราก็มีหลายคนนะครับก็ มีน้ำใจนะครับแบ่งปันเส้นทางกันนะครับก็ขับอย่างมีสติแล้วก็ใจร่มๆกันนิดนึงนะครับอากาศมันจะร้อนนะครับเราอย่าใจร้อนตามอากาศนะฮะโปรวันก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ